ตากแดด เอา สงสัยเขาทาครีมแล้ว เขาเลยตากแดดได้ แต่อันพวกนี้บ่ได้ทาครีมบ่ คือบ่ไปอยู่แดด เนี่ย ว้ายว้าย เอ้ย โฆษณาขายครีมบ่ลูก คิวาแวน้อย คิวาแวน้อย ว้าย โบย อันหยังก็วะ อี นะซุ่มโจมตีนะคะ ดูกำลังซุ่มโจมตี นี่เจ้าสัตว์นั้น ยื้อสตัวเอา นึกว่าสิซุ่มโจมตีตายจ่อย